สวัสดีครับผมนายทัศพลหมู่ล้อมเลขที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเมธาสิทธิ์จิตศิริบุญเลขที่10ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่ไอครับ
อ๋อวันนี้ผมมีโจทย์เล็กๆน้อยๆที่ผมทำไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่จะมาให้แตมช่วยทำครับผม
ได้เลยครับงั้นเราไปดูโจทย์กันเลยครับ
โอเคครับงั้นไปดูกันเลยครับ โจทย์เรามีดังนี้นะครับพี่แตมในการคัดเลือกคณะกรรมการนักเรียนซึ่งประกอบด้วยประธานฝ่ายชาย1คนประธานฝ่ายหญิง1คนกรรมการฝ่ายชาย1คนและกรรมการฝ่ายหญิง1คน จากผู้สมัครชายทั้งหมด4คนและผู้สมัครหญิงทั้งหมด8คน มีวิธีการเลือกคณะกรรมการนักเรียนได้ทั้งหมดกี่วิธี
ต่อไปเป็นวิธีทำนะครับ วิธีทำของผมนะครับ ผมจะแยกออกเป็นทั้งหมด4ตำแหน่งด้วยกันนะครับ4ตำแหน่ง ก็จะแยกออกเป็นตำแหน่งที่1นะครับตำแหน่งที่1ผมจะให้เป็นประธานฝ่ายชาย1คนนะครับ ซึ่งประธานฝ่ายชาย1คนนะครับ จะได้ทั้งหมด4วิธีนะครับ เพราะเนื่องด้วยมีผู้สมัครชายทั้งหมด4คน ซึ่ง4คนนี้ครับสามารถที่จะมีโอกาสมาเป็นประธานฝ่ายชายได้ทุกคนเลยนะครับ ตำแหน่งที่2นะครับเป็นประธานฝ่ายหญิงนะครับ ประธานฝ่ายหญิง1คนนะครับ จะเลือกได้ทั้งหมด8วิธีนะครับ เพราะเนื่องด้วยมีผู้สมัครหญิงทั้งหมด8คน ซึ่ง8คนนี้ครับสามารถที่จะมีโอกาสมาเป็นประธานฝ่ายหญิงได้ทุกคนเลยนะครับ ต่อไปครับตำแหน่งที่3เป็นกรรมการฝ่ายชายนะครับ1คนนะครับเป็นกรรมการฝ่ายชาย1คน ซึ่งกรรมการฝ่ายชาย1คนนะครับ จะเลือกได้ทั้งหมด3วิธีนะครับ ที่เลือกได้3วิธีก็เพราะว่ามีผู้สมัครชายทั้งหมด4คนนะครับ แต่ไปเป็นประธานฝ่ายชายแล้วครับ1คน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่3คนนะครับ ที่จะมาเป็นกรรมการฝ่ายชายได้นะครับ ก็จะเหลือแค่3วิธีนั่นเองนะครับ ต่อไปครับตำแหน่งที่4กรรมการฝ่ายหญิงนะครับ กรรมการฝ่ายหญิง1คนนะครับ จะเหลือทั้งหมด7วิธีนะครับ เพราะเนื่องด้วยมีผู้สมัครหญิงทั้งหมด8คนนะครับ แต่ไปเป็นประธานฝ่ายหญิงแล้วนะครับ1คน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ7คนที่มีโอกาสมาเป็นกรรมการฝ่ายหญิงได้ ก็เลยมี7วิธีนะครับ ทีนี้ครับเรามาสรุปคำตอบกันครับคำตอบนะครับก็คือจากหลักการคูณนะครับ จากหลักการคูณจะได้นะครับ4คูณ8คูณ3คูณ7วิธีนะครับ ก็จะได้672วิธีนะครับ วิธีทำก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณไอซ์ครับ
อืมขอบคุณมากครับถ้าโอกาสหน้ามีอีกเดี๋ยวผมจะเอาโจทย์มาให้พี่แตมทำนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับ